กลุ่มอาวุธปืนที่ปรากฏนะครับทั้งยาเสพติดเป็นช่วงผลระดมกวาดล้างในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนยาเสพติด เราจะได้รายสำคัญมาหนึ่งรายนะครับเป็นยาเสพติด หนึ่งแสนเม็ดที่สภ.ท่าศาลานะครับเคสนี้ก็ผู้ต้องหาเป็นชาวลาวเป็นหญิงลาวซึ่งได้รับอนุญาตเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรถูกต้อง แต่ใบอนุญาตสิ้นสุดแล้ว overstay ไปนะครับเราก็ได้สืบทราบว่าเขามีพฤติการในการจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็มีพัสดุส่งของมาที่บ้านเขาเราก็ได้เข้าไปทำการตรวจสอบก็พบยาเสพติดในสิ่งของที่ส่งมาเขาก็รับให้การรับสารภาพว่าเขาได้สั่งยาบ้ามาจากนายหัวของเขามาเพื่อส่งต่อตามคำสั่งของนายหัวเขาครับ เราตอนนี้เราสืบสวนขยายผลแล้วครับทราบ ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าต้นทางหรือปลายทางอยู่ที่ไหนอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนครับ
ลักษณะของการส่งขณะนี้ได้พลิกแปลงยังไงมากับส่งพัสดุเอกชนหรือว่าส่ง
สำหรับเคสนี้นะครับส่งมาทางพัสดุเอกชนนะครับแล้วก็ส่งมาที่บ้าน บ้านเลขที่ดังกล่าวพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้ต้องหานะครับแต่ก็ไม่รอดจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เราครับ
ในเรื่องของขั้นตอนที่จะกระจายตอนนี้เรามีข้อมูลไหมครับว่าจะกระจายไปไหนอะไรยังไง
ครับสำหรับเคสแสนเม็ดนี้นะครับก็จากการสอบถามเขาเขาให้การรับสารภาพว่าเมื่อได้ของมาเนี่ยก็จะนำไปวางตามคำสั่งของเจ้าของยานะครับ ส่วนหนึ่งเอาไปวางส่วนหนึ่งก็จะมีการส่งต่อทางเคอรี่อีกเหมือนกันครับถามเขาในเคสนี้ก็บอกว่าเป็นครั้งที่สองครับแต่เราจะสอบสวนต่อไปนะครับกลุ่มอาวุธปืนที่ปรากฏนะครับทั้งยาเสพติดเป็นช่วงผลระดมกวาดล้างในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตรรักษาการผบตรท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและท่านจรเกียรติรักพนิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อป้องกันให้เกิดเหตุน้อยที่สุดนะครับ เราสามารถจับกุมอาวุธปืนในเดือนเมษายนนี้ได้เกือบร้อยกระบอกเก้าสิบกว่ากระบอกนะครับในช่วงเดือนกุมภามีนาเราก็ได้ประมาณเดือนละร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบกระบอกมาตลอดนะครับ